See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when he beats me. Don't trade on me, my power's amazing. There's a mystical drawing somewhere in my notebook. Something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets.
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ ก็ AppDisqus Hangout อีกแล้ว
อันนี้คือ
เรากันอยู่ที่สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟนก
สนามกอล์ฟที่จังหวัด
น้องเตย อ่า ที่เพชรบุรี
ชะอำ
ชะอำ
ชาม
จังหวัดชะอำ
มากันยังไงวะพี่มาถึงเพชรบุรี
เพชรบุรีหรือประจวบนะชาม
ไม่รู้ฮะ มา มาด้วย Nokia ได
เออชะอำนี่แหละอ่ะเอาเป็น
อ่าฮะ
ทีนี้
ว่าอยู่ชะอำ
ถามว่าเราเพื่อเพื่ออะไร
อือฮึ
เรามาสอนเพื่อนๆ ที่อยู่ใน AppDisqus สอนการเล่น
ใช่
เล่นกอล์ฟถูกต้อง
กอล์ฟที่ถูกต้อง นู่นฮะโปร
หลุมสิบ
เรา
กอล์ฟ
พาสี่นะครับ
มีโปรกอล์ฟอยู่นะครับ
เห็นลูกกอล์ฟ
หลุมนี้
ตรงนี้เป็นหลุมสิบพาสี่นะครับผม
ไหมครับกอล์ฟไหมครับ เล่นยังไงพี่โจ๊กหลุมพาสี่
On the ground, yeah, it tells the from my power's amazing. And ironical haikus written in my notebook.
โอเค
Something.
นี่ก็
อ่า
เราเราจะแนะนำวิธีการเล่นเกม
ครับผม
ใช่แล้ว
เล่นเกมเล่นแอปใน
บน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ทำไมต้องเป็นห้าสองศูนย์รู้ไหม
เย้ เพราะมันราคาประหยัดครับ
ยัง
นะครับประหยัดหลายคนถามพี่
ยังอยู่ใน
ถูกอย่างนี้มันเล่นได้ปะ
เล่นเกมได้ไหมเล่นแอปได้ไหมบอกเลยว่าขนาดเอาพาร์ทภาคเจ็ดนะครับ
อืม อือฮึ
ครับ
ลื่น
ก็คือ
คุณโลศาสตราจารย์โลลงเกมแบบ
ใช่
high def เต็มเต็ม
ใช่ครับ
อือฮึ
เต็มมาให้ดูเลย
ด็อกเตอร์โลอุตส่าห์ลงมาให้ดูนะฮะ
เอว่านะพี่ เอว่านะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อืม เปิดโชว์
ใช่แล้ว
เกี่ยวไหมเนี่ยเปิดโชว์
อย่าไปบอกเขาว่าด็อกเตอร์บ่อยนะ
เปิดโชว์
<laughs> ก็ เนื่องจาก
ครับ
Nokia ห้าสองศูนย์ นะครับ
พูดเยอะ พูดเยอะ เปิดโชว์
อ่า Nokia ห้าสองศูนย์ นั้นมันใช้
ครับ
Nokia City Lane ไม่ได้หลายคน
ใช
อ๋อ
ก็
่
ก็แอบสงสัย
เดี๋ยวนี้
เพราะ
Nokia
ว่า
ว่ามันไม่มี gyroscope
มันใช้แนวนอนได้แล้วเหรอครับ
ใช่
ไม่ได้ มันแนวนอนที่ไหนปากกาตั้งนะ
เขาเลยกลัวว่าจะเล่นเกมเกี่ยวรถแข่งได้ไหม
อ่า
อ๋อ
เราก็เลยโหลดเกมเกี่ยวกับรถแข่งมาให้ดู
เอาพาร์ทครับ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่า City Lane ไม่มี เพราะมันไม่มีตัวเซ็นเซอร์
ไม่มี gyroscope
Gyroscope ทีนี้ลองมา
ใช่
ใช่
ดูว่าเจ้า gyroscope เนี่ยการที่ไม่มี
อือฮึ
gyroscope จะทำให้เราพลาดการเล่นเกมรถแข่งที่
แต่มันมี
ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาได้หรือเปล่า
ที่คุณโลเคยเขียนบทความ
พูดอย่างนี้
ใช่
บทความ
แสดงว่ามันเล่นได้แน่เลย
ไว้
เล่นได้ครับ
ก็ลองมาดูก่อน
ได้
เพราะว่าเซ็นเซอร์การเอียงมันอาจจะมีตัวอื่นด้วย
ดีกว่าฮะ
ใช่ครับเขาใช้ตัวอื่นเขาบอกเอง
ใช่แล้ว
ขนาดราคาแค่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ
โอ้โหภาพ
บาทนะครับ
ไม่กระตุกคมชัด
กราฟิกเทพ อืม เล่นกราฟิกเทพๆได้
อืม
แล้วก็ตายตั้งแต่ตอนแรก <laughs> ไปแล้วครับ
เดี๋ยวดิ ด็อกเตอร์เล่นเก่งไหมครับคราวที่แล้วได้ยินว่าได้ที่บวยครับ
ได้ที่หกเด้อ มันมีหกคัน
อยู่ขัน
ซูมใกล้ๆเลยฮะ ซูมใกล้ๆเลย
อ่า เห็นไหม เลี้ยวได้ เลี้ยวได้นะครับ
เลี้ยวสิครับ
<laughs> เลี้ยวได้
มันมีกดเร่งได้ด้วยนะ เก็บ item อ่ะ
อ่า
อืม
โอ้โหได้ไอเทม
โอ้เห็นไหมเอียงได้นะครับเอียงได้
โดด
นอกจากนี้ผมอยากจะให้ดูสภาพการเล่นในปัจจุบัน
ดูท่าการเล่นก่อนนะครับ
ดู
ต้องเล่นท่านี้นะครับ
บ้าน บ้านนอกมาก
ด็อกเตอร์ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ยังยังมันไม่จบง่ายๆครับ
มันไม่จบง่ายๆครับ ตอนนี้ยังที่โหลอยู่
ก็ สรุปว่าก็คือการเอียงซ้ายเอียงขวาไม่มีปัญหากับการเล่นเกมตัวนี้นะ
มันทำได้ครับ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยต่อให้มันไม่มี gyroscope แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่จะเล่นเกมรถนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยผมว่า
สามารถเล่นได้อย่างไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
เครื่องนี้มันขาดไปอย่างเดียวครับ ขาดฝีมือคนเล่น
ผมว่า ผมว่านี่เอาจริงในการเล่นแล้ว <laughs> ไม่ได้ทดสอบเลย
เล่นกันจริงจังมากเลย
ไปดูเกมต่อไปดีกว่า ไปดูเกมต่อไป ไปดูเกมต่อไปกัน
โอเคครับ ออกออกออกเล่นได้
ใครถ้าใครเล่นถ้าใครเล่น Asphalt อยู่เนี่ยจะรู้ว่า
ครับ
Asphalt เนี่ย
อืม
ระดับต้นๆแล้ว
กราฟิกสวยมากใช่ครับ
กินสเปคนะ
อ่าต้นๆ
กินสเปคมาก
ก็ก็จบเลยไหมฮะมันก็เล่นได้แล้ว
ใช่ครับ เล่นได้แล้วนี่
ฮะเรื่องของแอปอื่นๆก็ไม่ต้องห่วง
เออ เกมอื่นพวก Galactic พวก Crimson Dragon ก็ได้นะ
เล่นได้หมด
เปิด
ครับ
ได้หมด
Crimson Dragon
หน่อยดีครับ
เปิด
ได้หมด
อ่า
หน่อยไหม
ไม่
ใช่ครับ แล้วก็มีตำนานมายาวนานนะครับ เป็นเกมตระกูล Panzer Dragoon ครับตั้งแต่สมัยเครื่อง Sega Saturn
ที่สำคัญ Crimson Dragon เป็น Xbox Live ด้วยนะครับ Exclusive เฉพาะ
ใช่ครับ
Windows Phone แปด เท่านั้นนะครับ
เล่นระบบอื่นไม่มีนะครับ
ใช่
อ่า ระบบเสียงก็สุดยอดครับ
จะบอกว่าเป็นเกมยิงที่ว่ามีเนื้อเรื่องที่สุดยอดมากนะฮะ
อือหือ
มันเรื่องราวเป็นยังไงพี่โจ๊ก
อย่าให้ผมเล่าผมลืมไปแล้ว
ก็คือเขาก็บอกว่ามันมีเมืองหลายๆเมืองฮะแล้วก็
อย่ามั่วครับ
อ้าว
นั่นมัน Game of Thrones หรือเปล่า
ยังไม่ได้เริ่มเลยรู้ได้ไงเนี่ย
ว่าแล้วเชียว มันเกี่ยวกับนางเอกนะครับ เป็นผู้ขี่มังกรนะฮะ
อ๋อเราเล่นเป็นคนขี่มังกรไม่ใช่เล่น
อืม
ใช่ครับไม่ได้เล่นเป็นมังกรครับ
มังกร อืมมาแล้วครับ
คนอยู่บนหัวมัน เนี่ยเป็นเกมแนวล็อกเป้าแล้วยิงไงฮะ
อือฮึ
ล็อกก่อนล็อกลูดเลยฮะ
เฮ้ยท่าทางแล้วด็อกเตอร์จะไม่สำเร็จนะครับ
ด็อกโต้เล่นเป็นไหม
ด็อกเตอร์แย่
ด็อกเตอร์
ผมมองไม่เห็นครับผมมองไม่เห็น
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ต้องลูดไปเลยครับลูดไปเลย
เครื่องเนี้ยครับ
อ๋อ
มันมันสมบูรณ์ทุกอย่างครับ
อ๋อ
ขาดอย่างเดียวฮะฝีมือคนเล่น
ผมว่า Lumia ห้าสองศูนย์ไม่ค่อยดีนะ
เออ
เพราะว่าเล่นแล้วเป็นอย่างเงี้ย
คนเล่นแล้วไม่เก่ง
แล้วแล้วจะคือสงสัยไหมฮะ
สงสัยอะไรครับ
แล้ว แล้ว Windows Phone มันจะมีสเปคแรงๆไว้ทำไมนะฮะ
มันไม่มีสเปคทั้งแรมมันสเปคเท่ากันหมดเลยครับตั้งแต่รุ่นสูง
ห้าหนึ่งสอง
ใช่ไหม
ยันรุ่นล่าง
ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาขายถูกอ่ะ
ต่างแค่แรมอืม
เขาขายถูกมาก
หลายคน ห่วงว่าห้าหนึ่งสองจะเล่นนั่นเล่นนี่ไม่ได้
ตายแล้ว
ห้าสองศูนย์ครับ
เล่นได้
ห้าสองศูนย์
โอ้ <laughs> สมาธิอยู่กับ
ด็อกเตอร์
เล่นเกมมากก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่าใช่
ใช่ครับ
ก็
คือเกม เอช ดี เจ๋งๆอ่ะเล่นได้หมดครับ ไม่ต้องห่วง
อือหือ
พูดง่ายแอปลงได้เกมลง
ใช่ครับ
ใช่
ได้คือเล่นได้หมด
นอกจากเกมบางเกมที่มันจะต้องรองรับแรมหนึ่งกิกอะฮะ ถึงจะเล่นไม่ได้
มีแค่เกมเดียว
เช่น
ไม่
เกมเดียวเลย
เช่น เช่น Temple Run
ไอเกมเมื่อกี้อะไรเกมขับรถชื่อเกมเลยนะ
ตั้งแต่เล่นมาเจอเกมเดียว เอาพาร์เจ็ด
เกมขับรถชื่อเกมนะ
อัลฟา
เอาฟาส
เอาฟาสยังเล่นได้
เจ็ด ระดับกราฟิกขนาดนั้นผมถาม
ถูกต้อง
Temple Run ไอ้วิ่งวิ่งจะ request แรม หนึ่ง จี ไปทำอะไรวะ
ไม่หรอกนี่ผมต้องต้องโทษผู้ผลิตนะผู้ผลิตทำไม่ลื่น
รอรอฮะ รอไม่บอกว่าอย่าโทษพี่รอเขาพัฒนา
อ๋อเหรอ โอเค
อืม
เดี๋ยวก็จะดีขึ้น
พัฒนา ผมรอ Temple Run สองอยู่นะครับ มาเร็วๆ
อืม
Run หนึ่งยังจะไม่รอดเลย
ก็นี่คือหลักๆของการใช้งานในส่วนของ Entertainment ของเจ้า Nokia Lumia ห้าสอง
ห้าสองศูนย์
ใช่
ศูนย์ นะครับผม
ครับ
เพื่อที่จะให้ไขทุกข้อสงสัยเลยจริงๆเกมแรกที่เราเปิด
อือฮึ
อืม
มาเนี่ย มัน benchmark ทดสอบได้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่แล้ว
ได้
อืม
ตั้งแต่งานกราฟิก ยันระบบเสียงของตัวเครื่อง
ใช่แล้ว
แล้วก็การควบคุมแบบเอียงซ้ายเอียงขวาซึ่งหลายๆคนกำลัง
ใช่
ครับ
เป็นห่วงว่าการที่ไม่มี gyroscope ในตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยจะทำให้ส่งผลเสียอะไรบ้าง
อือฮึ
คืออาจจะเล่นเกมแนวแบบ
สรุปว่าไม่มีผลเล่นได้
หันซ้ายหันขวาได้ไหมไม่ได้
ก็นั้นก็พอสรุปได้ว่า ห้าสองศูนย์ นะฮะ สิ่งที่คุณจะขาดไปเรื่องแอปข้อเสียเลยนะ
อ่า
เอาแบบเจาะจงข้อเสียคือไม่มี City Lane
ใช่
อืม
หนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งคือเกมที่ Request แรมหนึ่งจิก
จะเล่นไม่
อ่า
ต้องตัดใจครับ
ได้
ครับ
อืม
ถ้าเกิดลงได้ปุ๊บ
ครับ
เล่นได้แน่นอน
อือหือ
แล้วข้อสุดท้ายที่มีคนถามว่าฮะ
อือฮึ
ไม่มีกล้องหน้าปะ
ไม่เกี่ยวกับแอปมั้ง
โอเค
โอเค แต่ก็ไม่มีกล้องหน้า
ไม่มีกล้องหน้า
อ่าไม่มีกล้องหน้า
ไม่มีกล้องหน้าด้วยอันนั้นก็คือเป็นเป็นข้อเสีย
ใช้โนเกียแกมมีไม่ได้
มีไฟแฟลชไหมไม่มีไฟแฟลชด้วย
อืมใช่ใช้โนเกีย
ไม่มีแฟลชครับไม่มี
ไม่ได้ ครับ
อืม
แฟลช
ก็อีกข้อหนึ่งที่มีคนสงสัย เครื่องแรมห้าหนึ่งสอง อัปเกรด Windows ในอนาคตได้ไหม ผมบอกเลยนะฮะ
Microsoft บอกเองนะ ว่ามันสามารถอัพได้
เขาบอกว่าเครื่องที่ลง Windows Phone แปด ได้
ทุก
ทุกเครื่อง
ทุก
เครื่อง
เครื่องครับ
เครื่อง
ครับผม
อัพได้นะครับ
ครับได้ครับ
ยกเว้นไปเจอข้างหน้ามีดอกจันตัวเล็กๆข้างล่างว่ายกเว้นอะไร
ยกเว้นพวกแรมห้าร้อยสองเม
ตัวเล็ก
แต่แต่ไม่มีแต่เราดูแล้วยังไม่มี
กไม่ใช่ละ ยังไม่มีนะครับ
ฉะนั้นในวันนี้เรายังเชื่อแค่ใช้ความเชื่อครับเพราะไม่มีใครมายืนยันกับเรา
ใช่
ๆใช่
ถ้าถึงวันนั้นไม่ได้ค่อยไปด่า
ครับ
Microsoft นะครับ
ไม่เกี่ยวกับเรา
อืมใช่แล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรา
โอเคนั่นก็นี่ฮะห้าสองศูนย์
ครับผม
กับประสิทธิภาพด้านการใช้งานดีๆอีกแล้ว
ใช่แล้ว
พี่สงสัยไหมครับ
ใช่ครับ
ว่า
ว่าเราจะมาใช้พื้นที่สนามกอล์ฟให้เปลืองการไทย
พอดีว่า
ก็เราบอกแล้วเราสอนวิธีการ
อันนี้เพื่ออะไร
เราเพิ่งดูละครมาครับ
เล่นกอล์ฟ
ละครเกาหลีฮะ
มีเหตุผลทำไมต้องเป็น
ทางบ้านมีคนสงสัยกว่าสนามกอล์ฟยังพอเข้าใจ
Invisible
อ่า
แล้วไอ้ผ้าเนี่ย
ให้ดึงดูไหมครับ ให้ดึงไหมครับ
ก็จะขอไปเปลี่ยนชุดแต่งตัวก่อนก็ไม่ยอมให้ไปนะ
บอกว่าไม่ธรรมดานะครับ กล้าใส่กางเกงในลงว่ายน้ำเลยครับเนี่ย
อ่า ดูโชว์คลิปด้วย
อืม
เห็นไหม
โอ้
อะไรอ่ะ
ระบบเสียงสุดยอดพี่ตูน
พี่ตูน
พี่ตูน
เข้ากับสนามกอล์ฟมาก
วู้วู
ต้องท่าเดิมท่าเดิม
้ วู้วู้
โอ้
ครับ
อ๋อ
กับปีที่แล้ว
พี่ตูนก็คือพี่แอดสมัยเนี้ยครับ พี่แอดแห่งยุคนี้
ก็คือไม่กระตุกไม่สะดุดไม่มีปัญหานะ
อืม
เล่น Full เอช
ครับ
ดีได้ครับ
ทั้งเกมทั้งวิดีโอ
ชักดูเพลินแล้ว
พอละ
อ่า
ครับ
พอแล้ว
หลักๆแล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะส่วนใครมีข้อสงสัย
อือฮึ
คือมันมันหายากนะ
อะไรนะครับผม
ราคาแค่ ห้าพัน กว่าบาท เล่นไฟ
แล้วได้ครบขนาดนี้
Full เอชดีได้ เล่นหนัง H เล่นเกม เอช ดี ได้
อือฮึ
ไม่เคย
AppDisqus
ซี พี ยู
มีมาก่อน
ฟันธงว่าในราคาถูกอย่างนี้ โอ เอส อื่นให้ประสิทธิภาพขนาดนี้ไม่ได้แน่นอน
ไม่มีทาง
เอาเอาเอาแค่ ซี พี ยูราคาถูกขนาดนี้มีที่ไหนกล้าให้
ซี พียู Snapdragon เอชโฟร์ อ่ะ
เอส โฟร์ไหมฮะ
เออไม่มีทาง
ใช่
อืม
แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยกำลังจะบอกสรุปอีกอย่างหนึ่งว่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรนะครับผมตรงเข้าไปที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท AppDisqus ดอท คอม นะฮะ
ขายของอะครับ
คลิกตรง Ask Community
hard sell
hard sell มาก
sell อีกแล้ว
<laughs> ไปถามเราในนั้นนะฮะจะบอกก่อนว่ามันมีเหตุผลที่เราให้เข้าไปถามในนั้นนะฮะทุกๆคำถามทุกๆคำตอบ
เออ
ครับ
มีแต้มสะสมแต้มสะสม
อ๋อ
นี่
ใช้แลกของรางวัลได้เพื่อนๆถามใน
ครับ ใช่ครับ
Facebook เราตอบไหมเราตอบแต่เพื่อนๆได้อะไรไม่ได้
ฮะ ครับ
เขาบอกรางวัลใหญ่นี่น่าทึ่งนะฮะรางวัล
ไม่ได้แต้มไม่มีเก็บแต้ม ถูก
แล้ว
ใหญ่น่าทึ่งมาก
ต้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราไปถามในเว็บนะครับ ข้อมูลก็อยู่ในนั้น เพื่อนเข้ามาอ่านก็จะเห็นได้ง่ายใช่
เป็นประโยชน์ต่อคนที่มาศึกษาทีหลังด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
ดังนั้นเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AppDisqus ดอทคอม
หนึ่งแต้มแลกได้หนึ่งไมล์
พอ
ไม่ใช่
อ่า
อาหารหน่อยครับคุณโลครับให้ดู
ไม่ใช่
วิ่งสถานที่วิ่งออกกำลัง
อันนั้นอันนั้นอ๋อ
ชัดๆ อย่าลืม
กาย
สถานที่วิ่งออกกำลังกาย
นะครับ AppDisqus ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท AppDisqus ดอท คอม ครับ
หลายๆคนอาจจะอยากได้ตัวนี้ไงย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีตระกูล Lumia ไปรอแจกเพื่อนๆอยู่ในนั้นด้วย เข้าไป
อ่
ฮะ
เก็บแต้มสอบถามกันได้ที่นั่นนะครับ
า
ครับ
ผม
ใช่ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้
Lumia สามสามหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่ <laughs> สำหรับคลิปนี้
Limited Edition
สำหรับวิดีโอนี้นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งกับสถานที่สวยๆนะครับผม
ครับ ฮะ
ใช่ครับ
ที่นี่ฮะสนามกอล์ฟบ้านดุง
ขอบคุณทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สนามกอล์ฟที่ไหนฮะ
อย่าบอกฮะเพราะว่า
อ่า
เขาไม่
เมื่อกี้
ละไว้
ได้เขาคิดเงินเราครับ
เมื่อกี้ก็ไป
ไม่ได้ฟรี
ไปดึงไอ้นั่นเขาขึ้นมาเตะ
เดี๋ยวเขารู้
ถ้าเกิดเขารู้มันหักมันอะไรเขารู้แน่เลยโอเคเรา
เดี๋ยวเขารู้
ก็เพื่อนๆก็เจอกันที่หลุมสิบเอ็ดนะครับ
ละไว้แค่นี้เนี่ย
หลุมสิบเอ็ดนะครับ
อ่า
ป้ายหลุมศพ
ลาดีกว่าครับยาวยืดแล้ว
โอเค
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ